คนวันนี้ก็ตำ มะละกอไหม มะละกอแบบเขาเอิ้นมะละกอเฮิมอ่ะเพื่อนๆมันใกล้จะสุกแล้วไหม ผักกระถินมันงามไหมก็เลยซื้อมา ไม่ซื้อหรอกเก็บเอาข้างบ้าน มันมีข้าวเหนียวก็เลย กินซะหน่อย กินซะหน่อยเพื่อนๆเอ้ย คือข้าวเหนียวตำนิดนึงแหละไม่ตำเยอะ ตอนเย็นๆจะไปไล่เอายายไปส่งมาแล้วอากาศมันร้อนมาก เอาเด็กน้อยเลิกโรงเรียนแล้วมั้งนี่ ตำแบบ ใส่พริกเยอะหน่อย ว่าอากาศร้อน อากาศร้อนมาก อืม มันอ่อนดี ไม่มีใครเก็บกินเพื่อนๆมีสองสามต้นแล้วก็รดน้ำมัน เราว่างเราก็ไปรดน้ำมันก็เลยออกดี ปลูกไม่ได้ปลูกแบบตามยถากรรมไง รดน้ำมันด้วย มันเลยออก ออกแบบไอ้นี่เลย อืม แล้วก็เบื่อแล้ว ข้าวมือ อังจืดมีต้องอุ่นไว้ ถ้าไม่อุ่นนะเพื่อนๆอากาศมันร้อนจะเสีย แกงจืด สาหร่าย ใส่เต้าหู้ เต้าหู้กุ้งเอ้ยไม่ใช่สาหร่ายกุ้ง แล้วก็ ลูกชิ้นปลา ทำแต่เมื่อเช้าแล้ว ยายก็กินได้ด้วย ลูกก็กินได้แล้วก็แกงหน่อไม้งานบุญก็ยังอยู่ใส่ตู้เย็นไว้ ไม่ใส่ตู้เย็นเสีย นัวมาก พริกมีมะเขือเทศมีเพื่อน ใส่ตู้เย็นไว้เยอะเลย ซื้อพริกยี่สิบบาทได้เยอะแยะมะเขือเทศยี่สิบบาทได้เยอะแยะ แบ่งไปให้ป้าจมนน่ะ มันเจอพระมงเขาก็ชอบปลูกไง